นะครับเขาบอกว่า Synchronous Machine นะครับ มีพิกัดดังนี้นะครับ สองร้อยแปด โวลต์ สี่สิบห้า เค วี เอ ศูนย์จุดแปด direct leading นะครับ leading นะครับ ต่อแบบ Delta นะครับ star ไอ้ Delta นะครับ ตัว stator สิบเฮิร์ตซ์นะครับ มี เอ็ก เอส Synchronous Reactance เท่ากับ สองจุดห้า โอห์มนะครับ ไม่คิดผลของ Armature Resistance ก็คือ อาร์ เอ็น ศูนย์นะครับ นะครับ นะครับ ตรงนี้ core loss เท่ากับ หนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ ที่เพลามันมีโหลดนะครับ จ่ายโหลดที่ สิบห้า แรงม้านะครับ มอเตอร์มี พี เอฟ เท่ากับ ศูนย์จุดแปด leading นะครับ ศูนย์จุดแปด leading ให้เราเขียน phasor diagram ของมอเตอร์ แล้วก็หาค่า ไอ เอ ไอ แอล อี เอ ออกมาข้อ A นะ ข้อ B เมื่อเราเพิ่มโหลดไปจาก สิบห้า แรงม้าเป็น สามสิบ แรงม้าเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ ก็เขียน phasor อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หา ไอ เอ ไอ แอล อี เอ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ power factor ที่มันเปลี่ยนไป อ่ะ มาดูที่ สิบห้า แรงม้าก่อนโหลดนะครับ อ่ะ ดูก่อนเลย ห้า แรงม้า ข้อนี้มันไม่ยาก มันมันข้อง่ายนะฮะ เอ่อ เพลาของมอ synchronous motor มันต่อไปที่โหลดอยู่ที่ สิบห้า แรงม้านะครับ เราคิดเป็นกำลังก่อน กำลังก็เท่ากับอะไร สิบห้า คูณด้วยอะไร เจ็ดร้อยสี่สิบหก วัตต์ต่อแรงม้าใช่ไหม ก็จะได้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า กิโลวัตต์นั่นเอง ก็คือเราได้ P out มาแล้วว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า กิโลวัตต์นะครับ ต่อมาหา P in P in เท่ากับ P out บวก loss นะครับ P out ก็คือ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ที่เราหามาตะกี้นี้นะครับ Mechanical loss ไม่มี core loss เท่ากับเท่าไหร่ Friction windage loss เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม ใช่ป่าวะ เออ ใช่ core loss เท่ากับหนึ่งนะครับ core loss เท่ากับหนึ่งตรงนี้ Electrical loss ไม่มี ก็จะได้เท่ากับ สิบสามจุดหกเก้า กิโลวัตต์ ได้ P in P out แล้วนะครับ ก็ได้ไป สอง คะแนนครับ อันนี้ สอง คะแนนละ ต่อมาเราก็มาหา ไอ แอล นะครับ จากสมการนั่นแหละนะครับ ไอ แอล เท่ากับ P in ส่วนด้วย root สาม วี ที cos theta P in เท่ากับเท่าไหร่ที่เราหามาตะกี้นี้ สิบสามจุดหกเก้า กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็หาด้วย root สาม วี ที วี ที ก็คือ สองร้อยแปด โวลต์ cos theta ก็คือ พี เอฟ นั่นเองก็คือ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็จะได้ ไอ แอล เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ ต่อแบบเดลต้าใช่ป่ะ ไอ แอล ส่วน root สามใช่ไหมอ่าก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ มุม สามสิบหกจุดแปดเจ็ด องศา ศูนย์จุดแปด leading ก็คือ สามสิบหกจุดแปดเจ็ด องศานะ โอเค leading อยู่นะตอนนี้ leading นะครับ สังเกตตัว ไอ เอ นะครับ leading อยู่นะครับ ตอนนี้มันก็ง่ายเนาะโอเค ต่อหาอะไรต่อ อี เอ อ่าหา อี เอ เพราะว่าโจทย์ให้เราหา อี เอ ไอ เอ ไอ แอล ไอ เอ อี เอ เท่ากับ V phase ลบ เจ เอส ไอ เอ นะจากจากสมการต้นชั่วโมงนะครับ V phase ก็เท่ากับ สองร้อยแปด โวลต์มุมศูนย์นะครับ เจ เอส เอส กำหนดมาที่ สองจุดห้า โอห์ม ไอ เอ ก็คือตัวนี้นะครับมาใส่
ขยันเอง
ก็จะได้ อี เอ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบห้า มุมลบ สิบสองจุดสี่ องศาโวลต์นะครับเดลต้าก็คือ สิบสองจุดสี่ นั่นเอง เราก็เอามาเขียน phasor diagram นะครับก็ได้รูปนี้ใช่ไหม ไอ เอ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ มุม สามสิบหกจุดแปดเจ็ด ก็ขึ้นมาตรงนี้ V phase เป็นศูนย์มุมนะครับ เจ เอส ไอ เอ ก็คือตรงนี้นั่นเองวางตัวนี้ตัวนี้ในชุดนี้เลยก็ได้ หกสิบแปดจุดห้า มุม หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปดเจ็ด นะครับ นี้เส้นนี้เส้นนี้ อี เอ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบห้า มุมลบ สองจุดสี่ นี่คือ อี เอ ครับ ต้องเขียน phasor ด้วยนะ ไม่งั้นไม่ได้คะแนนนะครับ phasor รูปละหนึ่งคะแนน โอเค
วาด phasor ให้อาจารย์ด้วย
ใช่ phasor ต้องเขียนถูกด้วยนะเว้ย ต้องใส่ตรงนี้มาให้หมดเลย อ่าต่อมาเพิ่ม load ไป เพิ่ม load
ได้นะครับ
ให้กับ synchronous motor
อันนั้น
เป็น สามสิบ แรงม้า
อันได้อยู่
P out ก็เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่ได้
ก็หา P in ใหม่นะครับ P in เท่ากับ P out ก็คือ สามสิบ แรงม้าคูณ สิบจุดเจ็ดสี่หก กิโลวัตต์ per แรงม้านะครับ ก็จะได้ P in ใหม่เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดแปดแปด กิโลวัตต์นะครับ เพิ่มขึ้นไหม P in ไปดู P in ตัวเดิมก่อน สิบสามจุดหกเก้า
อันนี้
ตัวเดิมนะครับ เมื่อเราจ่ายโหลดมากขึ้นเท่าหนึ่งก็จะได้ P in เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่จุดแปดแปด กิโลวัตต์เพิ่มขึ้นนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ต่อมานี้เราหา P in ไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ยสูตรมันสูตรเดียวกับไอ้นั่นเลยเว้ย สูตรมันสูตรเดียวกับ
เอ่อ
power เลยไหม
พอเราได้ P in เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาหาตรงนี้ต่อนะครับ หามุมเดลต้า P เท่ากับ สาม V phase E A sin delta ส่วนด้วย X S นะครับ ก็เดลต้าเท่ากับ arc sin X S คูณด้วย P ส่วนด้วย สาม V phase E A นะครับ X S ก็คือ สองจุดห้า ใช่ไหมครับ เป็น synchronous reactance นะครับ P คือ ยี่สิบสี่จุดแปดแปด กิโลวัตต์ที่เราหาตะกี้นี้นะครับ V phase คือ สองร้อยแปด โวลต์ E A คือเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบห้า โวลต์ใช่ไหม ไม่เปลี่ยนไงนะครับ ตัวนี้เราไม่มีการปรับกระแสฟรี เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวนี้ค่าตรงนี้จะเท่ากัน อ่า ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็จะได้มุมเดลต้า ยี่สิบสาม องศานั่นเองนะครับ ยี่สิบสาม องศา อ่า เก็บไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว อี เอ เท่าไหร่ ตรงนี้ผิดนะ ตรงนี้แก้ด้วยนะ ผิด มันต้องเป็นเท่าไหร่ สองห้าห้า ใช่ปะเออ เพราะว่าเราไม่มีการปรับกระแสฟรี อี เอ เท่าเดิมนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น สองห้าห้า นะ อันนี้มันเขียนผิดนะ สองห้าห้า มุมเท่าไหร่วะ ลบยี่สิบสามองศา
แปลว่าสูตรเดียวกับ power แค่มันเปลี่ยนจาก E A เป็น
โอเค แล้วก็มาหา ไอ เอ ไอ เอ เท่ากับใช้สมการเดิมนะ ไอ เอ ตัวนี้เพียงแต่ย้ายข้างสมการเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้สมการนี้เลย ย้ายข้าง
ถ้าดูในสมการมันก็บอก
ไอเอออกมานะครับ
มันอันเดียวกับ power เลยนะ power เป็น
ไอเอ ก็เท่ากับเท่าไหร่ V phase ลบ อี เอ ส่วนด้วย เจ เอ็กซ์ เอส นะครับ V phase ก็คือ สองร้อยแปดมุมศูนย์ อี เอ ก็คือลบสองร้อยห้าสิบห้า มุมลบยี่สิบสาม องศานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เจ เอ็กซ์ เอส ก็คือ สองจุดห้า นะ สิบห้า องศานะครับ ไอ แอล ก็เท่ากับอะไร รูทสาม ไอ เอ นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ อ่ะ เราก็มาเขียนรูปร่างนะครับ จะเห็นว่าเมื่อโหลดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะ ไอ เอ ที่จ่ายตะกี้เนี่ยมันก็จะจ่ายมากขึ้นนะครับ มุมมันเท่าไหร่ มุม พี เอฟ มันเท่าไหร่ ลดลงใช่ไหม มุม พี เอฟ มันคำนวณตรงนี้นะ ก็ลบสิบห้าองศานะครับ ก็คือศูนย์ สิบห้าองศาคือตรงนี้นั่นเองครับ จากเท่าไหร่ จากยี่สิบสามสิบหกจุดแปดเจ็ดเหลือสิบห้าองศา